เราได้ทานให้ฟังดีกว่า เดี๋ยว ไปดูหนังก่อน นิทานเราเนี่ยปั้นสดๆเลยอ่ะ มีเด็ก ผู้ชาย อายุประมาณ3 ขวบ ไม่มีเสื้อผ้าใส่ เดินร้องไห้อยู่คนเดียวในป่า พ่อแม่ถูกโจรฆ่าตายหมด ระหว่างโจรที่กำลังจะฆ่าพ่อแม่ตายเนี่ยพ่อแม่เอาลูกเนี่ย กดลงไปในผ้า ที่เป็นผ้าที่เอาจะไปขายอ่ะ พ่อแม่ค้าขาย นั่งรถเกวียนนะ เทียมงัว แล้วไปเจอไอ้โจรป่ามันปล้น มันก็จะปล้นเอาทรัพย์สินเงินทองแต่มันไม่เอาผ้าไปนะก็เอาเงินที่ขายผ้าไป แต่พอพ่อแม่เห็นอันตรายเข้ามาใกล้ปุ๊บก็เอาลูกที่ยังเล็กอยู่ สอดเข้าไปในผ้าแล้วก็โปะไว้หนาๆไม่ให้โจรมันเห็น สองคนพ่อแม่ก็เลยถูกฆ่าตาย เด็กอะ ร้องไห้แต่ก็ไม่มีเสียงออกมา เพราะว่า อันตราย ความไม่รู้ว่ามันอันตรายก็เลยไม่กล้ามีเสียงออกมาแล้วก็คิดอยู่ในใจว่าพ่อของเราแม่ของเรา จะเป็นอย่างไร ตัวเราไม่มีกำลังที่จะต่อต้านหรือว่ารักษาชีวิตของคนทั้งสองได้ เขาก็นั่นแหละจะนั่งนอนร้องไห้อยู่ในผ้าที่เป็นของทับถมไว้ เราเอามือคลุมนี้นะ อันนี้ให้มันโปร่ง เด็ก3 ขวบนะ พอ เหตุการณ์ข้างนอก มันไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยคือมันสงบแล้ว เขาก็ค่อยๆดันผ้าแล้วตัวออกมา ก็เห็นพ่อแม่จมกองเลือด ตายทั้งคู่ กอดกันตาย น้ำข้าวน้ำตาของคนเป็นพ่อคนแม่ยังติดอยู่ใน แก้มของเขาอยู่เลย เขาถามในใจว่า พ่อแม่ร้องไห้เพราะเหตุอะไร แล้วเขาก็จะยินเสียง พูด มันตอบในใจเขาว่า เป็นห่วงลูก เขาร้องไห้เพราะว่าเป็นห่วงลูก คนเป็นลูกเนี่ย สะเทือนใจในความ รักของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ทั้งสอง ที่เขาต้องมา ทิ้งชีวิตไป เพราะโจร เขาถามตัวเขาว่าเขาจะเกลียดโจรดีไหม เขาจะเข็นฆ่าโจรที่ฆ่าพ่อแม่ของเขาดีไหม และเขาควรจะทำอย่างไร เขาไม่สามารถจะแยกแยะความคิดของเขาสองฝั่งได้ฝั่งหนึ่งเขาคิดว่า เมื่อเขาฆ่าพ่อแม่เราวันหนึ่งเราจะต้องฆ่าเขาเสีย ให้สมกับที่เขาฆ่าพ่อแม่ของเรา อีกใจหนึ่งก็บอกว่า มันเป็นความผิดของเขาหรือเป็นความผิดของพ่อแม่เรา เขาคิดอย่างนั้น เขากำลังหาคำตอบในคำตอบที่สองไม่ได้ แต่อีกใจหนึ่งก็คิดว่าเราจะต้องฆ่าเขา เขาเดินร้องไห้ในความคิดอยู่สองทาง ไม่สามารถจะแยกแยะในตัวตนเองได้ว่าตอนนี้เขาต้องการจะต้องทำอะไร และจะต้องทำใจยังไง เด็กนะ ต้องทำใจยังไงแล้วก็ร้องห่มร้องไห้ เดินไปเนี่ยมันมีเสือตัวหนึ่ง มันเป็นเสือโคร่ง ตัวเมีย มันกำลังหิวมากเพราะว่ามันเพิ่งจะคลอดลูก มันเห็นเด็กน้อยเข้า เด็กน้อยเนี่ยความเป็นเด็กเนี่ยเธอว่าทิพย์จุยานแจ่มใสไหม ยังแจ่มใสอยู่ไม่มีอะไรนะ เขารู้ใจเสือ ก็บอกเสือตัวเนี้ยมันกำลังมีความ ต้องการอาหารมันโหยหาอาหารเพราะมันเพิ่งคลอดลูกของมันมาใหม่ๆเขารู้ว่าถ้ามันไม่ได้กินอาหาร ลูกของมันก็ต้องตาย เพราะมันไม่มีเรี่ยวมีแรงที่จะเอานมให้ลูกมันกิน เพราะก่อนหน้านั้นมันไม่ได้กินอาหารมันเลยต้องเป็นเดือน ในระหว่างที่มันตั้งท้องมันหาอาหารกินไม่ได้ ลูกของเขาเองก็ผอม ลูกของตัวเองนะมันมีลูกเสืออยู่3ตัว แล้วมันก็ผอมมาก แม่มันก็ผอม หิวโซ เขาบอกกับตัวเขาเองว่าหากเขาเป็นอาหารของเสือเขาจะเสียใจไหม เขาคิดว่าสิ่งหนึ่ง ที่เป็นความดีของเรา อาจจะช่วยให้ผู้ที่เป็นพ่อแม่เราได้รับอานิสงส์นี้ก็ได้ อาจารย์ตัดสินใจว่าขอกายของเราจงได้เป็นอาหาร ให้ชีวิตของสัตว์ เหล่านี้ยังดำรงอยู่ต่อไป ผู้ที่เป็นแม่ก็จงอย่าได้ทุกข์ทรมานอีกเลย ผู้ที่เป็นลูกก็จงมีความสุขความสุขเถิดจงปลอดภัยจากอันตรายเถิด เราจะสละกายนี้ให้กับแม่เสือ ระวัง เสือแล้วมันจ้องอยู่แล้วนะก็กระโดดขม้ำ ในระหว่างที่จะขม้ำเขาเนี่ยเขาออกไปแล้ว จิตออกจากร่างเมื่อเขาตั้งสัจจะวาจาปุ๊บเป็นบุญปั๊บออกจากร่างปุ๊บเลย พอออกจากร่างไปเขาก็มองลงเป็นเห็นแม่เสือเนี่ยเข้าไปเลียลูกของมัน แล้วมันก็ให้ลูกมันกินนมมัน สิ่งหนึ่งที่เขาเห็นว่าความรักของแม่เนี่ยไม่ว่าจะทำความชั่วในสายตาที่คนอื่นมองว่าชั่ว แต่เขาก็ทำเพราะความรักลูกของเขา ไม่ได้ทำเพราะความเกลียดโกรธในเราผู้กำลังเป็นอาหาร แต่ว่ากรรมในสิ่งที่ทำร้ายให้คนอื่นต้อง เดือดร้อนเนี่ยมันก็หนีกันไม่พ้น เป็นที่ว่ากฎของกรรมนะมันก็จะเป็นอยู่อย่างนั้นแหละ พอเขาเห็นภาพอย่างนั้นแล้วเขาก็เคลื่อนตัวไปก็คิดว่า ท่านผู้เป็นพ่อเป็นแม่ของเราจะรับผลอานิสงส์ที่เราทำไหมเนาะ เขาคิดอย่างนั้น พอเขานึกอย่างนั้นเขาก็จะเห็นเทวดานางฟ้าสองท่านเนี่ยมาปรากฏอยู่ข้างหน้า ชายผู้นี้ที่ออกมาจากร่างกายแล้วก็เป็นไม่ใช่เป็นเด็กแล้วนะ ก็เป็นคนเป็นหนุ่ม แล้วก็ถามว่าท่านผู้เจริญ ท่านมาจากไหน ทำไมผิวกายของท่านจึงผ่องใสและสว่างไสวสวยงามอย่างนี้ ชายคนที่เป็นพ่อที่เคยเกิดเป็นพ่อก็บอกว่า เราเคยเป็นพ่อของเธอ จำได้ไหม ชายที่เป็นเด็ก ก็กล่าวกับผู้ที่เป็นเทวดาผู้ชายว่า ผมเป็นลูกของท่านเมื่อสมัยไหน พอเขาพูดจบภาพมันก็ปรากฏให้เห็น อย่างนี้ เขาดีใจมากว่าเขาได้เจอทั้งผู้ที่เป็นพ่อและเป็นแม่เขาถามว่าท่านพ่อท่านแม่ทั้งสอง ได้ผลแห่งบุญที่หนูได้ทำไหม เขาบอกว่าพ่อแม่ได้ และมีความสุขมากเหมือนกับแม่เสือที่มีความสุขฉันนั้น เขาก็บอกกับลูกเขาว่า ลูกทำเช่นนี้เพราะเหตุอะไรหรือ ลูกไม่กลัวเจ็บหรือ ลูกไม่กลัวความตายเข้ามาเยือนหรือ ลูกก็เลยย้อนถามว่า แล้วท่านผู้เป็นพ่อเป็นแม่ทั้งสองล่ะไม่กลัวเจ็บหรือ ไม่กลัวความตายหรือ ท่านทั้งสองก็กล่าวว่า ความกลัวนั้นไม่อาจจะปิดกั้นหรือมาฝังความรักที่พ่อแม่มีกับลูกเลย ว่า ส่วนคนที่เป็นลูกก็กล่าวกับพ่อแม่ว่า ลูกก็ไม่ได้เสียดายความเจ็บและความกลัวที่มันยิ่งใหญ่เหลือเกินสำหรับมนุษย์ทั้งหลาย กับความรักที่พ่อแม่หยิบยื่นให้กับลูก ทั้งสามคนก็มีความสุขใจกันทั้งสามคน ต่างคนก็ต่างลากันไปเพราะว่าเทวดาก็ต้องกลับสถานที่ของท่านผู้เป็นที่อาศัยส่วนคนเป็นลูกเนี่ยยังไม่ได้ไปไหน เพราะจิตใจไม่ได้พึงพอใจสวรรค์ ตอนนั้นนะ และก็ยังไม่ได้สนใจที่จะ กลับสู่พรหมโลก ยังพึงปรารถนาที่จะหาที่เกิด หาที่เกิดต่อไป โมทนานะ ทีนี้เธอเห็นอะไรไหมในนิทาน ความรักเป็นใหญ่ไหม ความรักของคนที่เขาให้เนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใดๆเลือดเนื้อชีวิตไม่มีความหมายทรัพย์สมบัติไม่ได้มีความหมายแก่เขา แต่ความรักที่เขาหยิบยื่นให้เนี่ยมันมีกำลังมากกว่าในสิ่งใดๆแต่น่าเสียดายว่าความรักแบบนี้มันถูกอาศัยอยู่ในดินแดนที่เต็มไปด้วยความทุกข์ มันจึงไม่ประสบความสุขได้ตลอดเวลา มันมีได้ชั่วครั้งชั่วคราว อิ่มอกอิ่มใจก็ชั่วประเดี๋ยวประดาว สุดท้ายก็ต้องจากกันไป คนเป็นพ่อก็อยู่กับผู้ที่เป็นแม่ที่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกคนเป็นลูกก็ไปทาง สุดท้ายก็ต่างคนต่างไป แต่สิ่งที่ทั้งสองฝ่ายมีก็คืออานิสงส์ คือความดีที่เขาหยิบยื่นให้กันและกัน ยังมีอยู่ใช่ไหมล่ะ รวมความแล้วอ่ะการที่มาเกิด สิ่งที่มันบริสุทธิ์ใจเนี่ย มันไม่สามารถที่จะคงอยู่ได้ในดินแดนมนุษย์ได้นานๆมันเป็นไปได้ชั่วระยะเวลาสั้นๆ นั้นช่วงเวลาสั้นๆถ้าเธอไม่รักษามันไว้ให้ดี เธอก็จะสูญเสียมันไป สูญเสียมันไป นะ มันเรียกกลับมาอีกไม่ได้หรอกนะ มันมีได้ครั้งเดียว ไม่มีครั้งที่สอง ถึงเธอจะเกิดมาใหม่ ก็ไม่ได้ว่าเธอจะได้พบอย่างที่เธอกำลังมีอยู่ มันไม่แน่หรอกนะ กรรมมันพาไป เราอาจจะไม่ได้เกิดกับพ่อแม่คนที่เคยเกิดเราทำให้เราเกิดอาจจะไปเกิดพ่อแม่อื่นคนไหนเราก็ไม่รู้ แล้วเมื่อเกิดกับเขาบุญบาปที่เราทำมาจะให้ส่งผลให้เราต้องเดือดร้อนยังไงก็ยังไม่รู้ เหมือนกัน เวลาเหลือน้อยมันสั้นนัก สิ่งที่มันมีคุณค่าของคนที่เขาให้เรามาเนี่ย เราต้องหวงแหนรักษาเอาไว้ให้ดี มันมีให้เราได้เจอยากเห็นยาก อย่างฉันหมดโอกาสไปแล้ว เหลือแต่แม่บุญธรรมแล้ว บุญธรรมไม่มี แม่ที่ให้ชีวิตเรามาเขาก็ไปแล้ว เขาก็อยู่ในที่ที่เขาควรอยู่ของเขา เราก็อยู่ในที่ของเรา ของเรา